ฝากเก็บรอยยิ้มเธอยามอ่อนแรง
สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ รอยยิ้มชุมชนนะครับณแปลงโคกหนองนา มีการปลูกพืชนะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงปลานะครับ มีจุดเด่นอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการเลี้ยงกบนะครับ ซึ่งมีการแปรรูปนะครับ
ไปหมดเลยอยู่เลย
กบย่างเตาดินนะครับ
ก็
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกันนะครับ
มานี่ล่ะ
เชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิตินันท์บรรจง เป็นครัวเรือนต้นแบบบ้านป่าคา ตำบลควน อำเภอปง จังหวัดพะเยา ผม ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาตั้งแต่ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาก็ประมาณ สาม ปีกว่าแล้วครับผม ครับ ภายในแปลงเราก็จะมี เลี้ยงปลาในนาข้าว เลี้ยงกบในกระชัง และปลูกผักสวนครัว แล้วก็เลี้ยงวัว ครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมันจะขึ้นออกมา บริเวณเลี้ยงปลาในนาข้าวก็คือด้านข้างเราจะเลี้ยงกบ ซึ่งเราจะตอบโจทย์ได้ว่าการให้อาหารกบเวลาเศษมันตกมันเหลือหรือว่ามูลกบเนี่ยก็จะเป็นอาหารของปลา ปลาก็จะไปกินอยู่ในนาข้าว เราก็ไม่ต้องได้ใส่ปุ๋ยนาข้าว ก็เหมือนกับเป็นนาอินทรีย์เลยครับ ซื้ออาหารกบครั้งเดียวได้ทั้งปลา ได้ทั้งข้าว ปุ๋ยข้าว อันนี้คือกบแม่พันธุ์ครับ ครับ อายุประมาณหนึ่งปี ถ้ากบแม่พันธุ์เขาจะตัวใหญ่กว่ากบพ่อพันธุ์ครับ ปีหน้าถ้ารอบสองแล้วเขาจะให้ลูกที่เยอะกว่าครับ กบตัวหนึ่งจะสามารถไข่ได้ หกพัน ฟองครับ ครับ สายที่ขายก็จะเป็นตัวโน้น ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์หมดแหละ ตัวเล็กนี่คือจะเป็นแม่พันธุ์ปีนี้ ตัวใหญ่จะเป็นแม่พันธุ์ปีที่แล้ว อ่าเพาะได้สามปีครับ ถ้าเลยสามปีแล้วลูกมันออกมาไม่แข็งแรง
ค่า เพียงแค่มี เวลา สบตากับรอยยิ้มชุมชน ฝากเก็บความเข้มแข็งเมื่อยามอ่อนใจ
ส่วนหนึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากทางคณะอาจารย์ม.พะเยา สร้างที่มาของคำว่า คัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ เลี้ยงกบแปรรูปกบ จนถึงการประกวดระดับประเทศ เราได้คว้ารางวัล ระดับประเทศมาอันดับที่สองครับเป็น นวัตกรรมชุมชนดีเด่นครับ
รับรู้ว่าเธอสู้ไหว ทุกเพียง
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมที่สุดก็ว่าได้ครับ จากผมเมื่อก่อนผมทำงานอยู่กรุงเทพ ยี่สิบหก ปี แล้วได้กลับมาอยู่บ้านระยะเวลา สี่ ปีกว่าเนี่ย ผมพัฒนาถึงขั้น สร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ก็ถือว่าเป็นความสุขในชีวิตผมแล้วครับผม
ส่งผ่านเรื่องราวรอยยิ้มชุมชน ทางที่ไกล เหลือเกินเพียงแค่เดินนับดาวทุกเรื่องราวบอกเล่าให้เห็นคุณค่า เพียงแค่มี เวลา สบตากับ